ก็ฮ้อนแห้งดีไปเข้าน้ำมาได้กินนี่พี่น้อง <laughs> ฮ้อนแห้งเข้าน้ำมาก่อนพุ่นน่ะไวได้พี่น้องเฮ็ดชูแดดดีๆได้พี่น้องเอ้ยนี่ผู้ อ่า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอ่ายินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วนี่พี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับเจอกับบ่าวก็เวลาเดิมพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าช่วงประมาณอยู่อ่าสองโมงปลายๆแล้วพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตถามไทยหรือว่าอ่าเฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะอ่าทางสร้างเพิ่นอ่าดำเนินไปฮอดขั้นตอนแล้วแล้วว่าซั่นเนาะ ก็สิได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนอ่าได้เบิ่งรับชมนำกันว่าทางเฮือนของแม่เพชรเพิ่นอ่าทางสร้างเพิ่นดำเนินไปอ่าแต่ละขั้นแต่ละตอนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ทางทางเพิ่นก็อ่าเท่าที่เห็นนะพี่น้องเนาะก็คืออ่า กำเลิงกำลังพี่น้องเนาะโบกสาบนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนอ่าไปติดตามรับชมไปเบิ่งไปอมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้อง พี่น้องเนาะอ่า ทางสร้างเพิ่นก็ว้าโธ่ อ่ากำลัง ใส่ไวไวอยู่พี่น้องเนาะ อ่าก็ทางนี้ก็เพิ่นก็ อ่าอ่าเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ไวเติบทางสร้างเพิ่นนี่ อ่ามื้อนี้ก็อยากแดดให้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าบรรยากาศก็อ่ามีลมน้อยหนึงมื้อนี้เนาะ อ่าเถอะเข้าไปบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เปื้อนเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย อ่า สร้างเพิ่นนี่ ใส่อย่างเดียวพี่น้องเนาะ โอ้คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสบายดีได้เด้อ โดยสบายดีโดยโดย อ่าเถอะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแบบนั้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เย็บเย็บเย็บลุยกันแต่เช้าพุ่นบ่นี่ อ๋อแต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเอ้ย เยี่ยมเลย เอาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิได้ไปอยู่ห่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มื้ออื่นก็ได้อยู่ห่มแล้วมื้อ
มื้อได้อยู่ห่มแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ อ่ามื้อนี้สู้แดดไปก่อนสองมื้อเพิ่นว่าเนาะ โอ้ คักคักคัก พี่น้องเอ้ยว่าเฮ็ดคักดี จนมีรอยเลยขนาดเนาะ กามามื้อนี้ก็ อ่ายังบ่ทันพ้อพ่อแม่น้องเพชรเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ อ่าหรือว่าเพิ่นอยู่ทางในเรือนเพิ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า
ปันรบอันปันขึ้นขึ้นปันนะผู้ ต้ม
คัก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 ดีพี่น้องเนาะ
อันลูก
เป็นเรือนงามเลยพี่น้องเนาะไปพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้อง อ่าไปถามไทยทางแม่น้ำเพชรเพิ่นก่อน อ่าเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ อ่าเพิ่นอยู่กับน้องอ่าหลาน้อยเพิ่นบ่ อ่าคือสองคนงอมอยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้
ปันไปได้บนขึ้นนะ
อืม บาดโตโต เนี่ยพี่น้องเนาะ
เอาลงมาลุมดิ
อ่าบรรยากาศอ่าเรือนของแม่น้องเพชรเพิ่น นี่รอเพิ่นเนาะอ๋อทรายเพิ่นนี่ก็ อ่าคือสิบ่พอดอกพี่น้องเอ้ยเนาะน่าสิ อ่า ยังเหลือน้อยเดียวหนึงพี่น้องเอ้ย อ่า เหลือยังเหลือบ่หลายพี่น้องเนาะ อ่า อ่าบล็อกกันนี่ก็ อ่าเทื่อของน้องของน้ำก็สิสิพอดีพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อโอ้ ไหลลงมาพี่เลยน้ำนี่เนาะ เด้อเด้อ เข้าเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะ ในบ้านในเฮือนเพิ่นก่อน อ่าคักคือเก่าพี่น้องเบิ่งยามใดก็คักยามนั้น อืม คักอีหลีพี่น้องเนาะ <coughs> สร้างเพิ่น ใส่อยู่ซั่น เดี๋ยวพี่น้อง อ่าทางสร้างเฮากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
แม่
ได้หยังกินเนาะอ้ายมื้อนี้
ปิ้งปลาแล้วก็ ส้ม
อ๋อ ปิ้งปลาบ่
เลย
อ๋อ อืมคือเฮาลงน้ำเฮ็ดมาตอนนี้คือแบบขั้นตอนสุดท้ายได้บ่นี่
เลยนั่นแหละปั่นคลองแล้วปั่น
อ๋อปั่นเนาะ คักนะคักนะ ดูแต่เช้าเลยเนาะ มาจนเละพายนี่พี่น้องเลย โอ้ไวได้นี่ อืม ปั่นจวดเจียดจวดเจียดเลย ทางสร้างก็ฮ้อนแห้งดีไปเข้าน้ำมาได้กินนี่พี่น้อง <laughs> ฮ้อนแห้งเข้าน้ำมาก่อนพุ่นน่ะ ไวได้พี่น้องเฮ็ดชูแดดดีๆได้พี่น้องเอ้ยนี่ผู้ อ่า คัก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  ไม่บอลมันง่อยครับพี่น้องเอ้ยผู้ห้องจักแผ่นจ้ะวะ ว้าเท่าไหร่ชั้น สู้แดดกัน
ง่ายห้าก็ไม่ง่ายอยู่เนี่ย
อ๋อ
ลบขึ้นลบลง
บ่
พอขึ้นถึงก็ยับเข่าแล้วมันเข่าถึงเลย
แมน
พอลงมาลุมไป
อ๋อ
ห้อมมาเนี่ยตูดออกอีกหามออกอีก
มาลุงบัด ตู้มาอีกอ๋อถอยหน้าถอยหลังทำกัน
เพื่ออะไรลัง
โอ้พี่น้องเนาะมันบ่คืออันน่ะห่างเล็กน้อยเนาะว่าทีเดียวจบเลย
เดียวทีเดียวจบ
แม่นเนาะอันนี้เราต้องได้ยับเข้ายับออก อ่าพอดีทั้งนึงแต่ว่าบ่พอดีทั้งนึงอีก อ๋อพี่น้อง เสียวยามมันผลิตก็พอแล้วนี่เนาะ จักตัวใดยึดตัวใด ยังไงอ่าเป็นยังเฮ็ดอยู่เด้ ดี
ได้สำนี้ก็ปล่อยไป
แม่น
ให้มันได้เฮ็ดคู่มือ
แม่น
อยากแล้วเนาะ
นะดีใจเนาะแม่น อ๋อ เดี๋ยวมีงานเรื่อยๆนะต่อๆเลย พอจะแล้วไปก่อนเนาะแต่เดี๋ยวย่างก่อน
เดี๋ยวเป็นระยะ
โอ้เป็นปั่นแบบนี้ได้พี่น้องเนาะโอ้ อ่ามีการเด่นน้ำกันอีกได้พี่น้องเลย ทันฮอดสงกรานต์ได้นี่ <laughs> เออคักแล้วคักแล้ว พี่น้องเนาะเป็นสิประมาณนี้เนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขาเข้ามาทางในเฮือนก็ อ่า ลมอย่างเย็นๆแน่พี่น้องเลยเนาะ โอ้เพื่อสิฉาบทางในนี่ก็ อ่า หลายเติบเลยพี่น้องเลยเนาะว้า ถือว่าสร้างเพิ่นนี่ครับ ลุยตลอดพี่น้องในช่วงนี้ก็ได้ อ่า บรรยากาศเนาะ โอ้ เดี๋ยวมันก็เร่งมือให้มันแล้วนะพี่น้องเอ้ย ให้สำเร็จ มาแต่เช้าพุ่นเพิ่นว่า ก็ถือว่าเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดไวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้ออื่นเนาะ ก็น่าจะได้มาอ่า สาบทางด้านหน้าพี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามื้ออื่นก็อ่าได้อยู่ห่มแล้วเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นน่าเฮ็ดได้ไวเนาะ อ่า โอ้ สบายดีสบายดีน้องล่ะสวัสดีเอ้ยว้าเด้อ
จ้างงามสองมือสองมือ สองมืองาม
นี่โอ้ อ่ามื้อนี้คือได้มาอยู่กับแม่มื้อนี้
เอาไปส่งเอื้อยกับอ้ายเพิ่นขึ้นรถมานำ
โอ
ก็เลยจังได้จังมาส่งเพิ่นให้ไม่เท่าพักผ่อนจังน้อยเพิ่นว่า
้ โดยโดยเนาะจอย อ่าเอื้อยเพิ่นก็เลิกโรงเรียนแหละเนาะ
ยังไปส่งเด้
หาไปส่งบ่โอ
เออไปส่งสี่โมงก็ไปรับ
้ สี่โมงเนาะเพิ่นเลิกเนาะ
โดยไม่ได้สี่โมงเพิ่นเลิก
โดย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 
ขึ้นรถมานำก็เลยมาพี่จังน้อยจังสิเมื่อว่าให้ไม่เท่าพักผ่อนจังน้อยก่อน
อื ม โดยโดย
เอาก็บ่อยู่
เอา
แล่นพุ่นแล่นพี่
คือเอามือน่ะบ่เปื้อนบ่
ปะลูกปะบ่มบ่ม
<laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
บอกเขาไหมลูก
กินข้าวกับหยัง ได้หยังกินมื้อนี้
เอาไหม
อ้ายเอื้อยน้องน้ำเพชรเพิ่นบ่เอาแล้วมื้อนี้เนาะ
เลย
ไปโรงเรียนเด้อ
ไปโรงเรียนแหละไปเลยค่ะ
อ่าดินชามบ่ ดินชามบ่น่ะ อืมดินชามบ่ ไอ้พี่น้องเนาะน้องน้ำเพชรเพิ่นน้องปักเป้า
ดื้อ ไม่เท่าก็เมื่อยพูด
โอ้พี่น้องเพิ่นกำลังไปเป็นเนาะ
โอ้ยอยากนอนพักผ่อนก็ไม่ได้นอนและนั่งเท่าอยู่จนเท่าถึงรับ
อ่า แม่น อ่าคือได้ยินบางคนเว้าเนาะเอาเด็กน้อยนี่ก็เมื่อยกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อยก็ไปเฮ็ดเวียกอีกพุ่นน่ะแม่น
เมื่อยก็เฮ็ดเวียกหน่อย แม่นแท้เมื่อยไปเฮ็ดเวียกอะไร
<laughs> เมื่อยก็เฮ็ดเวียกได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคนก็ได้ซำนี้กำลังอยากอ่าอยากไปอยากเล่นอยาก
มันเมื่อย
คือเว้าน่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น ถ้าเพิ่นนอนได้ก็สบายอยู่เอ้ยเนาะแม่น
โดยก็สบายเพิ่นบ่นอน
ถ้าเพิ่นบ่นอนนี่โอ้ย
โดยบ่นอนไปอยู่ กุมให้นอนก็บ่นอนแล้ว
เอื้อยอ้ายก็อ่าไปโรงเรียนเบิดมื้อนี้
โดยไปโรงเรียน
อ่า ประมาณอยู่สี่ห้าโมงพุ่นแหละเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ
สี่โมงก็มารับเพิ่น
อ่าเพิ่นมาอยู่กับแม่เพิ่นมื้อนี้เนาะถ่ายพังแม่ตู้เพิ่นอ่าพักผ่อนเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
โดยโดยก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะแม่ตู้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
ก็สิคอยอ่าบ่หันบ่แฮงเอาลูกเอาหลานก็อ่าพอได้ให้ส่ำหนึ่งเนาะก็
อืม
ถือว่าเบาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่ได้มีเพิ่นก็ อ่าคือบ่ได้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ
มีเพิ่นยังสิยากอีกโดย
โดย
ยากเลยขุดหน้าขุดหลังอยู่
อ่า โดยโดยโดยอ้อย
อืม
<laughs> อ่าคือทางซ้ายเฮาก็สิพออยู่บ่เอื้อยน่ะ
บ่พอแล้ว
บ่พอบ่
โดยมันสิเบิดไปได้ยังน้อยเดียวนี่
อืม คันเฮ็ดไปสองพายหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าเท่าที่เดือนี่ประมาณลงมาใส่ทางหน้านี่ก็สิพอประมาณทางหน้านี่เนาะ
ก็ โดยมันแล้วนั่นสิพอทางนั้นน่ะ
อ่า ทางในทางข้างก็ยังหลายอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือมีมีมีงบหยังมามีหยังมาได้บ่
เออทางพ่อบ่แซนเพิ่นก็ถามอยู่เพิ่นว่าว่าคันว่าบ่พอแล้วให้ผู้ข้าไปสั่งเป็นมื้ออื่น
อ๋อ อ๋อเป็นมื้ออื่นบ่โอ้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะดีดีดี
โดยว่าเป็นมื้ออื่น โดย
อ่าถ้าถ้าว่าถ้าให้มันหมดหรือว่านั่นมันก็อีกช้าเฮาเนาะเราต้องสั่งเผื่อไว้ก่อน
โดยนั่นแหละ อืม
อ่าถ้าเพิ่นเพิ่นมาส่งเนาะ
สมมุติว่ามื้ออื่นเราไปสั่งกับบางทีเราสั่งแต่เช้าบางทีตอนแลงพู้นใดมาส่ง
อืม โอ
เพื่อ้เพิ่นเวียกเพิ่นเด้
โดยโดยโดย อืม อ่ามื้อนี้ยังบ่มีไผเข้ามาบ่
ยังบ่มีไผ้
โอ พี่น้องเนาะ
อืม
ก็มาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆแหละพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าก็ทางสร้างมื้อนี้ก็
โดย
อ่าดำเนินการไปได้ข้างหนึ่ง อ่ามื้ออื่นทางสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดข้างนี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง
โดย
ก็ถือว่าอ่าได้มาอยู่ร่มอยู่หยังแล้วเพิ่นว่าเนาะ โดยโดยว้าคักๆๆก็ดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลูกไปหา
<laughs>
เอามากับ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากแอบแม่เพิ่น
นี่แหละ เอ้า โดยเอ้า
อ่าได้โทรศัพท์บ่น่ะ
โดยเบิ่งการ์ตูน
อื ม
เป็นเบิ่งเลย
เบิ่งตุนเป็นเบิ่งแล้วบ่
เป็นแล้วไปฮดเขี้ยพูน
อ้าโธ่
ได้กระเมบจะแล้วเลยหั่นเด้ฮะเมบแล้วฮะ
บ่อ้าโธ่
นี่เมบเลย
<laughs> ได้ก็มีเบิ่งเลยบ่นี่
โดยเมบเลย
อืม
บ่ต้องห่วงมันน้อยซื่อๆนี่ฮะ
โดยโดย โอ้ เพิ่นก็อยากเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เบิ่งการ์ตูนนี่แฮ่งมักแล้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย เห็นกระตุน
<laughs> เลย
ป้าเบิดมือก็ได้ เมบอยู่สิได้เลย
อื ม คักแหละคักแหละ
เป็นหดมือเขี่ยผู้ใด
ยังดีถ้าว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นบ่แบบบ่เล่นเนาะ
อ้ายก็คือกัน
คือกันบ่
โดยตอนเกิดตอนแรง
ฮ้อยถ้าไปให้อ่ะโอ้นึกว่าถ้าผู้หนึ่งดิ้นผู้หนึ่งหยังก็คล้ายๆเนาะถ้าว่าญาติกันนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งนำกันตอนแรง
หัวปิ้นไปแล้วเบิ่งนำกันบ่
โดย
อืม
โทรศัพท์เครื่องเดียวนะเบิ่งนำกันน่ะ
<laughs> ยายคักบ่บัดนี้ <laughs> ถ้าเอื้อยเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า ก็คือทรายนี่คือทางเอื้อยเพิ่นว่ามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดยมัน
ก็สิได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตถามไถ่เบิ่งคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า ทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าให้ละเอียดของพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าว่าคือน้องเพชรเพิ่นนี่สิสำเร็จมื้อใด เพิ่นว่าเนาะ อ่าส่งแรงใจแรงจิตแรงใจมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าสู้ๆต่อไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เพิ่นก็เพิ่นแล้วข้างนั้นเพิ่นก็สิมาข้างนี้แหละ
อ๋อได้คนนี้มานี่เนาะ
อาจสิเป็นมื้ออื่นเพิ่นแล้วจังสิแล้วเพราะว่ามันสิค่ำแล้วเด้
อ่าแม่นเนาะ น่าสิมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพราะว่ามันเผื่อเพิ่นสิย้ายฮ้านอีกมันยากบัดนี้
อื ม อ่าก็ถือว่า
โดย
ยากนำหาเนาะก็บ่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นทั้ง
โดย มื้ออื่นนี่สงสัยสิได้ไปตัดไม้อยู่
อ่า บ่
เพราะว่าถ้าเพิ่นแล้วข้างนี้เพิ่นสินี่เด้นี่
อ๋อ เพราะว่าทางนี้มันมันมัน
มันสูง
มันสูงเนาะเอ้ยเนาะ
โดยมาแล้ว
อ๋อต้องได้ตัดไม้ใหม่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยตัดมาอีกสี่หาลำเอาลำทำนี่
อืม
บ่เอาได้ลำน้อยบัดนี้
คือไม้ บ่เอาบ่โอ้ต้องรับนั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มัน ง้อ ลำสนามน้อยยังขึ้นง้ออยู่
อ๋อแล้วจะเอามาไล่เนาะ
โดยยังขึ้นง้ออยู่
ยาวปานนี้น่ะ
ซาเล้งแล้วนี่มันมันสิฮอดอยู่บ่
อ๋อ
มาหาลำบัดนี้
อ่าคือไม้นี่เราแบบอ่าไปตัดในป่าอิหยังนี่บ่
โดยตัดอยู่ป่าเขาคอนำเจ้าของนาเพิ่นเด้
อ๋อ บ่
เพิ่นก็ให้ไปตัด
อ๋อโดยโดยโดยเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าซาเล้งเขาได้สิ
ก็คือทางอ่า
แก่ลำใหญ่ลำน้อยยังใครได้
ย้านแต่แก้บ่ได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จำมันมันยาวช่ำบาดนี้
โดยมาแล้วยาว
อ่าถ้าเอาสั้นส่ำเก่าก็ย้านบ่ได้เพราะว่าอ่ามันมันสูงเนาะ
บ่ได้มันบ่ถึง โดยแล้ว
โอ้
นั่นสี่ห้าเมตรพู้นแหละ
โดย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  อืม
มันขึ้นง้ออยู่ยังว่า
โดยโดยนะอ่า
ขึ้นง้อก็ต้องไปแล้ว
แม่นแม่น
โดยเพราะว่าเวียกเฮาเนาะ
อ่า
แต่ก็คอยตูดเอาเอาเทื่อละลำเอาก็ได้
แม่นแม่น แม่นแม่นเนาะ
พอมื้ออื่นเนี่ยเพิ่นมานี่ก็แล้วนี่ก็ทางหลังทางทางเบื้องหลังมันก็สูงคือกันข้างนี้
โดยโดย แม่นทั้งทั้งทั้งหลังก็สูงเนาะ
โดยแล้ว
ทางข้างนี้ก็สูงได้แต่พอทางนี้พี่น้องเนาะ
โดยแล้วเฉพาะทางนี้
อ่า อ๋อถ้ามีเด็กคืออ่า เพิ่นก็สบายหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งอ่าสูงต่ำเพิ่นก็ใช้ได้เบิด
โดยแล้ว โดย
โดยโดย อืม โดยโดยอ่ะขอบมุกขอบใจเอื้อยเนาะโดยโดยโดยสู้ๆต่อไปนะเนาะสบายดีเนาะ
โดย โดยสบายดี
อ่าจั่งใดก็ความพยายามความสำเร็จอ่าต้องอยู่หั้นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าก็ดีนุกดีใจนำเพิ่นนะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นได้เฮือนอ่าหลังใหม่งามพี่น้องเนาะเบิ่งยามใดก็คักบัดสาบไปแล้วแฮ่งงามเอ้ยเอ้ย
โดย
อ่าเนาะอ่าสำหรับบ่าวบุญเผยเห็นแล้วงามพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าได้เฮือนผู้ลางคนก็ถามว่าโอ้ได้เฮือนงามอีหลีว่ะเนาะโดยโดยก็ดีใจนำเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าวจะโทรไปหาไผลูก
ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เป็นฮอตโทรดิ
อ่า <laughs> โทรก็เป็นบ่
ว้าตุ๊ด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 ว่ะ
โดยเนาะ
ลูกก็ได้
อ่า ก็คือทางนี้แหละพี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นว่าว่า ถ้ามาครั้งนี้ก็สิได้ตัดไม้ยาวขนาดนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้ก็เอื้อยบ่ไปตัดมานี่
โดยผู้ขาแล้วไปตัด
อ้าเถอะ แต่จะเอามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาวตั้งว่าเจ็ดแปดเมตรอันนี้
ไปตัดเองกันอีกอะ
เอา ซาเล้งบ่ไปแก่มานี่
โดยจะได้
ป้าเถอะ
หนาแล้วโทรกลับมาเลย
<laughs> ซาเล้งแก่มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกชาย
ป้าเถอะเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกเขาเล่นโทรศัพท์แม่เอ้ยเพิ่นลง้โทรปักเป้าโทรไป
โอ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะกก่อนอื่นก็ โอเคทุกอย่างพี่น้องเนาะถือว่างามคักพี่น้องเนาะ อ่า เอาเผยมาฮอดนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางสร้างเพิ่นก็อ่าได้ดำเนินการสาบอ่าข้างทางเนาะก็ถือว่าอ่าใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าสร้างเพิ่นก็มาแต่เช้าเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ทั้งอ่าน้องน้ำเพชรเพิ่นก็บ่ได้อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นไปโรงเรียนอ่าทางน้องโจ๊กเพิ่นก็อยู่แต่สองอ่า อ่าน้องน้องปักเป้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยลืมชื่อเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็มามื้อนี้ก็มาอัปเดตถามไถ่หรือว่าอัปเดตรีวิวเฮือนของแม่น้องเพชรให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ่าได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะเป็นระยะระยะเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญเผยเด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยผ่านไวๆนี่เด้อว่าซั่นเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอ่าอยู่ดีมีแฮงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออ่าคิดการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จอ่าในหน้าที่การงานของท่านเนาะพี่น้องเนาะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยว่าซั่นเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะเอาว่าบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปๆนี้เนาะบ่าวบุญเผยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย